แดดเท่ากับหน้ามัน กันแดดเท่ากับเหนียว กันแดดเท่ากับเหนอะหนะกันแดดเท่ากับไม่รอด วันนี้นะคะวอก็เลยจะมาทำ test ให้ทุกคนดูแบบเห็นได้ด้วยตา เห็นแบบจะๆกันไปเลยนะคะว่ากันแดดตัวไหนที่จะรอดกับแดดประเทศไทย รอดกับผิวหน้าคนไทยอย่างพวกเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะวอก็เลยรวบรวมกันแดดจากท้องตลาดมาตั้งตรงนี้เลย ซึ่งวันนี้การทดสอบของเรานะคะก็คือเราจะมีอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์ของเรานะคะก็คือขนนกนั่นเองนะคะ วิธีการทดสอบนั้นก็คือเราจะนำกันแดดทาที่มือของเรานะคะ แล้วก็นำขนนกโปรย ถ้าหากว่าเขามีความหนุบหนับตุบตับเนี่ยเขาก็จะมีความติดอยู่ที่มือ ซึ่งเดี๋ยววาวนะจะเลือกกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ที่ใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับของตัวมิกุเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่ากับหลายๆแบรนด์เลยแล้วกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่มิกุก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งมิกุก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ถือว่าเป็นค่า เอส พี เอฟ ค่า พี เอ ที่ max ที่สุดในตอนนี้ในกฎหมายในทุกอย่างที่เราจะสามารถเคลมได้นะคะ และมันเป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดกับประเทศไทยนั่นเอง อ่ะ glow แบบนี้นะคะ ดูเป็นสาวสุขภาพดีไปเลย แต่ดูเหมือนมันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาลองกัน
ขออีกทีครับ
กดกดหน่อย
กดกดหน่อยกดกดหน่อย
กดกดหน่อย กดกดเลยนะ เห็นไหม เห็นกดกดไหม เห็นไหม เฮ้ย ไม่ติดนะคะ แต่ก็มีเกาะบ้างแล้วก็หลุดไป เดี๋ยวเรามาดูกันกับตัวอื่นบ้างนะคะ ตัวนี้ละกันนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบซึ่งถ้าความรู้สึกก็คืออันนี้มันก็มีความเหนียวกว่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับอันต่อไปบ้าง เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะอืม อันนี้ก็มีความติด เอส พี เอฟ แม้น้อยกว่า แต่ว่าว่าน่าจะมีความเป็นรองพื้นด้วย อันต่อไปจะลองเป็นอันนี้ละกันนะคะ อันนี้ก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ก็คืออัดแน่นจัดเต็มเหมือนเลยโห อันนี้ติดหนักเลยอะเขย่า โห อันนี้ติดหนักอยู่เหมือนกันค่ะ เอฟ วาย ไอ ก่อนนะคะว่าเราเอามาลองแค่บางอันที่อยู่ในท้องตลาดนะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า เอาแบบน้อยๆเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงโอเค เวลาที่ เอส พี เอฟ น้อยๆ มันก็จะมีความเหมือนเราทาโลชั่นไปเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมือนกันนะคะ มันจะ feel น้ำๆหน่อยนะ อันเนี้ย อืม อันนี้จะมีความเหมือนน่าจะติดน้อยน้อยน้อยที่สุด สรุปนะคะวาวชอบของสองตัวนี้นะ ก็คือมิกุกับตัวนี้ก็รู้สึกดีใจกับผล test นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป test ที่อันต่อไปนั่นก็คือกับกระดาษซับมันนั่นเอง